แพรวพราวเคลื่อนไหวแฮงค่ะ หลังจากที่มีประเด็นดราม่าเดือดมากๆ ในช่วงเช้าของมื้อนี้ค่ะพี่น้อง วันที่ 3 มีนาคมเนาะ
ค่ะ
เป็นประเด็นดราม่าเนาะคำพ้อยที่ว่าทางค่ายโตเกียวมิวสิกออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นลิขสิทธิ์เพลงของน้องเพลงพิมรดาค่ะ
ค่ะ ก็คือได้มีการโพสต์นะคะ แจ้งเนาะ มีการโพสต์แจ้งค่ะ บอกว่าเพลงลิขสิทธิ์ฮอยใจบั้งไฟแสนนะคะ ทางผู้บริหารมีมติใหม่แล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทางผู้บริหารและก็เจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ จะออกมาอัปเดตผ่านทางสื่อออนไลน์เร็วนี้ แล้วก็ทางบอสแกแจ้งว่าจะใจดีกับเฉพาะคนที่แบบว่า
รู้คุณคน รู้คุณคน ซึ่งโพสต์นี้ก่อนนะคะพี่น้อง จั่งสิไปโพสต์คุณแม่แพรวพราวเนาะโพสต์นี้คนก็โยงไปทางน้องเพลงพิมรดาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า 1-2 วันที่ผ่านมามันมีกระแสดราม่าแรงมากๆนะคะพี่น้อง ที่บอสบิ๊กเนาะออกมาบอกถึงสตอรี่ชีวิต 1 ปีที่ผ่านมาของค่ายโตเกียวมิวสิก จนทำให้ทางฟากฝั่งนะคะ อดีตภรรยาแล้วกันนะคะพี่น้อง กับเดือดฟาดกันไปฟาดกันมา จนเฮ็ดให้มื้อนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกออกมาตัดสินใจ เพราะว่าเพลงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของค่ายแม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
เป็นทางค่ายโตเกียวเนาะ
เป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะทุกคน เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนที่ 40 กว่าล้านวิว
ใช่
ซึ่งคนร้องเนี่ยเป็นน้องเพลงแต่ว่าน้องเพลงนี่เลือกที่จะไปอยู่กับคุณแม่แพรวพราวนะคะ
ค่ะ นั่นเอง
จนทำให้มันเป็นดราม่าขึ้นมา พี่น้อง ดราม่าเดือดเติบนึงเนาะพี่น้อง น้องคำพ้อย
เพราะว่าแฟนคลับแบบให้การตอบรับ การแชร์ การคอมเมนต์ การอะไรในโพสต์นี้คือเยอะแยะมาก
เยอะ
เพราะว่าคือจั่งหมายเนาะ คือเป็นคนที่แฟนคลับก็คือจ้องอยู่แล้วล่ะ จ้องว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวไหม จะอะไรเคลื่อนไหวไหมสำหรับทางพ่อบิ๊ก แล้วก็คุณแม่อดีตภรรยาคือ
คุณแม่แพรวพราวนั่นเอง
นั่นเองค่ะ
จนพอมันเป็นประเด็นนี้ออกไปนะคะ พี่น้อง คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ก็คือแรงมาก ก็คือ
แรง
ชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเวอร์ชันนี้นะ ทำถึงด้วยความที่ว่าเฮาก็บ่ทราบได้ไผรู้คุณคนบ่รู้คุณคน แต่ว่ามันก็เป็นดราม่าล่ะเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็รู้กันดีว่าตอนนี้มันคือมันแบ่งเป็นดำกับแดงแล้วพี่น้อง แย่งกันแล้ว เหลืองแดงพี่น้อง คือผิดกัน เอาง่ายๆซะ บัดที่นี่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาในมื้อนี้นั่นเองค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลังจากที่มีประเด็นดราม่านี้นะคะ ทางคุณแม่แพรวพราวได้มีการโพสต์คลิปคลิปหนึ่งกับทางพระเอกซัน คนแห่โยงว่า ไหนคุณว่าคุณจะหยุด ทำไมถึงมีการแซะกันไปแซะกันมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นโพสต์เนาะ หลังจากที่ทางค่ายออกมาโพสต์แล้ว แล้วทีนี้น่ะ ทางคุณแม่อดีตภรรยาค่ะ ก็ได้มีการโพสต์พร้อมกับแคปชั่นที่แฟนคลับชวนสงสัย ชวนโยงไปนะคะ
แม่นค่ะ
บางคนว่า เออเนี่ย แบบคุณโพสต์แบบนี้ก็รู้แล้วว่าอะไรมันแบบอะไร ประมาณนี้ค่ะ
ว่ายังไม่หยุดแซะกันอีกใช่ไหม ซึ่งเพลงนี้นะคะพี่น้องกะมันเปิดเสียงเนี่ยมันอาจจะบ่ได้เนาะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เป็นเพลงที่คุณได้แพรวพราวเนื้อร้องว่าหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
อืม
เนื้อเพลงมันประมาณนี้แล้วก็ใส่แคปชั่นว่าหมาเห่า
ค่ะ
เป็นประเด็นอีกแล้วค่ะ
เป็นประเด็นอีกแล้ว แฟนคลับก็โยงอีกแล้ว แต่ว่าพี่น้องคะคลิปนี้เราพูดเนี่ย ที่ไปที่มามีครบหมดนะคะ เราสองคนเนี่ยไม่ได้ปรุงแต่งหรือไม่ได้แบบ
ไปเบิ่งได้เลยในคอมเมนต์ของพัฒนันทศรักษาในคลิปนี้ค่ะ
อืม
ที่เต้นกับทางพระเอกสั้นเพลงหมาเฮานะคะ มันมีคนมาคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆเพจที่แคปไปแล้วก็โยงว่า
ใช่
ทำไมไม่หยุดแซะกันสักทีค่ะ
ค่ะ ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมาค่ะ คุณให้การตอบรับเยอะมาก เพราะว่าหลังจากโพสต์ปุ๊บพี่น้องคะคนกดไลค์นับพันในการคอมเมนต์นี้ แล้วก็คนคอมเมนต์ตอบกลับเนาะก็เกือบ300กว่าคอมเมนต์
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เพราะว่าแฟนคลับท่านนี้ค่ะมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าต่างคนต่างอยู่ไม่แซะกันไปกันมา ไม่โพสต์แขวะกันไป ก็คือเรื่องนี้จะจบนานแล้ว แต่นี่ต่างคนต่างโพสต์ว่ากันไปมา และก็มาบอกว่าไม่ได้โพสต์ว่าใครทั้งสองฝ่าย อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ เป็นโพสต์จากทาง
บุคคลหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
บุคคล
มีการมาโพสต์ในคอมเมนต์ของคุณแหนแพรวพราวซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์ที่ตอบกลับนะคะพี่น้อง
ค่ะ
มีคนมาตอบกลับเยอะมากๆ
เยอะ
ทนมาปีนึง ในเมื่อเขาไม่หยุด เราก็ต้องไม่ต้องยอม พนาสิขว้างหินมาอย่าคิดว่าเขาจะไม่ขว้างหินกลับนะคะ แฟร์ๆนะ บางทีก็ต้องปกป้องตัวเองบ้าง ก็มีคนมาปกป้องคุณแม่แพรวพราวประมาณนี้เนาะเขาไม่จบมันจะจบไหมคะคุณแม่เราจบอยู่ฝั่งเดียวมานานแล้วค่ะ อันนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อก็คือ ก็ทัวร์ไปลงคอมเมนต์นี้แหละ
ใช่ เหมือนกับว่า FC ทั้งสองฝั่งเนาะ มาโจมตีกันในคลิปนี้เลยนั่นเองค่ะ
ซึ่งคนกันนะการโดนด่าโดนแซะนะมาเป็นปีมันไม่จำเป็นต้องเงียบตลอดเวลา ซึ่งจากการที่เขามองมาสองมุมนะคะ พี่น้องบอกตรงๆเลยว่า มันไม่มีฝั่งไหนหยุดเลยค่ะ แต่เจ้าตัวหยุดนะ
ใช
แต่คนที่ไม่ห่ยุดคือ FC ค่ะ
ค่ะ
แต่ละฝั่งจะมี FC ที่แบบโอ้โหกล้าด่ากล้าแซะเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 account นะคะ แต่ละฝั่ง เพราะฉะนั้นฟาดแบบทั้งขุดทั้งอะไรเยอะแยะมากมายจนเหตุให้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมานั่นเองค่ะ
แม่นไม่ได้จบบ่สิ้นจนฮอดณซุมื้อนี้ก็ยังแบบยังตกเถียงกันอยู่ในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งคอนเทนต์นี้นะคะคอนเทนต์หมาเฮาเนี่ยก็มีคนมาตักเตือนด้วยว่าไม่ให้คุณแม่แพรวพราวน่ะมาทำคอนเทนต์นี้นะคะ เพราะมันจะแบบร้อยทั้งร้อยคนก็คิดว่าคุณแม่แพรวพราวไปแซะเขาอีกจ้า อยู่นิ่งๆดีกว่านะคะปานันบอกว่าเศร้าแสะแต่ก็ยังแสะไม่รู้ใครเห่าใครมันก็เป็นประเด็นที่มันแตกออกเป็นสองฝักสองฝ่ายเหมือนที่เราเป็นปีมาแล้ว
แม่น ก็คือแบบว่านี่แหละพี่น้องคะก็เราก็เพียงแค่แบบรับชมเลยเนาะบ่กล้าไปคอมเมนต์พี่น้องคะว่าแบบ ก็คือจั่งว่าแหละ เฮาก็เป็น FC ทั้งสองฝั่ง
แม่นค่ะแต่ว่ามันมีบางเพจที่โยงแคปโพสต์นี้ก็ได้แพรวพราวไปโยงใส่โพสต์ของทางค่ายโตเกียวนะคะ
นะคะ
ว่าการที่ออกมาทำแบบนี้เนี่ย บางทีก็สงสารน้องเพลงเขาว่าจังซี่
แม่น
แต่ฝั่งนั้นก็บอกว่าก็คุณน่ะเลือกที่จะไม่รู้คุณเองนะคะ กับคนเว้ากันนะคะ พี่น้องก็สวนเสียวกันไปสวนเสียวกันมา
แม่น แต่กับพี่น้องคะเนาะ คอมเมนต์อะไรทุกวันนี้คอมเมนต์ด้วยคำที่สุภาพและกะอย่าใช้คำแบบรุนแรงพาดพิงอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าคือจั่งว่าแหละเนาะ เพิ่นแบบว่าสื่อมันแรง
สื่อมันแรงค่ะ ใช่ โพสต์นิดเดียวนะคะ คือเฮาสิไปเฮ็ดตามคนที่เขาบอกตรงๆว่าแต่ละฝ่ายเนาะ ฝ่ายทางอดีตสามีอดีตภรรยา คุณแพรวพราว พี่แพรวเสีย แต่ละฝ่ายเขาจะมีแอคบางแอคที่เขาสามารถกล้าด่ากล้าเถียง เพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศค่ะ
ใช่
เขาสิพิมพ์หยังเขาก็บ่ย้าน เพราะเขาอยู่ต่างประเทศ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทย บางทีเราการที่เราพิมพ์อะไรแซะอะไรมันก็ต้องไตร่ตรองในจักหน่อย
แม่น ระวังคำพูดตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ใช่
พี่น้องคะ ออกมานี่แหละ เป็นห่วง เป็นห่วงนำแหละ เพราะว่าบางคนแบบ คือจั่งนำบ้านเฮาสิพี่น้องคะ
แม่น
คือจั่งแบบ คือจั่งแม่ๆบางคนน่ะ พิมพ์แบบโอ้โหใช้คำแรงมาก
ไม่ทราบ
เกิดมื้อนึงแบบทางแบบว่าบางฝ่ายเพิ่นบ่โอเค บ่พอใจในคำเว้าของเจ้า เขาอาจสิฟ้องก็ได้ กะบ่หลายคิดแฮงในการคอมเมนต์เนาะ
ระมัดระวังไว้ค่ะพี่น้อง กะส่งกำลังใจให้ทั้งสองแหละค่ะพี่น้อง คือมันไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหนนะคะ ในเรื่องนี้ เพราะว่ามันก็มีเรื่องบางทีฝั่งหนึ่งไม่แซะ แต่คิดว่าแซะ บางทีนะคะ ก็โพสต์นิดๆหน่อยๆก็คิดด้วยความที่คนมันมีโจทย์น่ะ มันมีโจทย์อยู่แล้วพี่น้อง แค่จุดชนวนนิดเดียวอ่ะ เขาก็คิดว่าเป็นพูดให้กูไหมนี่ พูดให้ฉันไหมเนี่ย
แม่น ระแวงแบบ
ระแวง
อะไรยังไงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ ก็ติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้จบกันด้วยดีสำหรับทั้ง FC แล้วก็ไผที่ยังแบบ
ไผก็ตามแต่ที่โยงไปโยงมา อย่าใส่มันไปจบอยู่โหนกระแสนะพี่น้อง มันจบส่ำนี้ก็พอ
แม่นค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ